อื้อมือตามบงบง ว้า พี่น้อง โอ้ยตัวงาม
จับเอ้ย
สองโตเลยแหม
สอง อู้สองตัว่
นี
จับจับเลยจับเลยคือสิติด
นี่ นี่ห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
ปั๊บปื้อ
อื อ
จึกเอาหน่อยก็เอา
นี่ โอ้ย
โอ้ยเสียงมันนี้มีซี่กัน
กบนี่ไม่แต่
หน่อย <laughs> นั่นดีนะ
อืม
โอ้ย กึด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 เร็วเร็วเร็วไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันกับอีกมือนะครับผม
จ้า
ภารกิจเก่าๆเนาะสจิมมันนี่ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงออกล่า ล่ากบเนาะล่ากบล่าเขียดล่าปูพี่น้องล่าปลาขอน
จ้า
<laughs> ว่าช่วงนี้ก็เพิ่นก็กำลังเก็บเกี่ยวกันเนาะบางหม่องก็เก็บเกี่ยวแล้วบางหม่องก็กำลังเกี่ยวก็มี เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเขาสิมานประมาณมื้อนี้เนาะสกิม
จ้า
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ
จ้า
ไปลุ้นกันยาวๆพี่น้องว่าเขาสิมานบ่มื้อนี้
ไป
ไปลุยกันเลยครับผมช่วงนี้ก็ลมหนาวพัดมาเด้อครับผม หนาวมือหนึ่งหอนอยู่สามมือเด้อครับเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวโดนอะไรถ้ามาเคลียร์เบิ่งเขาสิมีบ่
มา
มาแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาเฉิดพ่อค่ะ
กบหมอบ ได้กบหน่อยก่อนตอนนั้น
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่สับเขียดอีหมูเฮ้ยคือเขียดอีหมูใหญ่กว่า
แต่ กบหน่อยตัวหนึ่ง
นี่นี่ของแท้เพิ่น่
พี
เฮ้ย
ของแถพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ใส่งามๆนี่ ใส่กำลังงามๆเลย
พุ่นหมอบเนาะ
หมอบดึงหุยดีบ่ลงหูเลยนี่
นี่ โอ้
งาม
เอ้ยมาเด้อขวนเอ้ย พ่อใหญ่เฉิดพ่อใหญ่เฉิด
อ่า แต้มเรียกแหกมานของเรา
แต้มแหลกแหกมานจ้ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ตัวบักใหญ่
ตัวไงได้นี่
อู้เหลืองมาหุยเลยเบิ่ง
ยังหุยเลย กบหน่อยหอมตัวนึง
หมานจ่อยหมานจ่อย
ใช่ โอ้ยทุกเงียงใหม่ดิ ประเดิมประเดิม
ประเดิม ประเดิมถุงไม้ค่ะ
ประเดิมถุงใหม่
ไก่สะเนาะ นี่สะเพิ่นค่ะ
เสื้อเพิ่นบกระโดด
อยู่ข้างทางเลย
ทางเลยอ๋อ
กบหมอเพิ่นมาโดดดอก โอ้ตัวใหญ่ตัวงาม
ยี่บ่ลงข้างทางนะโอ้บ่ลงหนอง
ไปไปลุ้นน้ำกันต่อค่ะพี่น้อง
โอ้
มาพออีกแล้วค่ะ
หมอบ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 ้
โอ ย
หมอบหมอบ
ตัวใหญ่เห่าหมานสองโตแล้ว แต่จริงมาทันพอพอโตอยู่พี่น้องเดี๋ยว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  เดี๋ยว นี่กบหมอบเด้อจ้ะ ช่วงหันมันเลียน กบเลียน
ครบเรียนดี
นี่ เกือบเอาบ่ได้ขึ้นแล้วนะ
จับเลยเนาะ
เอาเลย
อืม
ครับ
อ่าสองเต็ม
สองเต็มจอย
นี่มันเขาบอก
กบตัวงามๆเลยค่ะ
กบมูนี่เขายังออกหากินยามคืนอยู่
อือ เอาบ่ทันไง
ไง กบออกหากินยามคืน จิ้มพอแล้ว
ห้อยกบหลายหลายเนาะ
เออนี่ห้อยกบหนังมาละ
เมียนนี่นี่นี่ มือตามองๆเลยเด้อจ้ะ อืม
เตรียมสามมาแล้ว
อือ
ทับเลี่นี่มองแห้งกันเนาะ สามเตรียมแล้วพี่น้อง
ตามองมอง ห้อยบนหอตาย
เออห้อยกบหมอบหลาย แต่ว่า แต่เป็นสาวเจยมานี่เคลียร์ มุนไปแถวนี้ พอเบิ่งทำเลสาวเจยคือที่เคลียร์ดี สามเตรียมแล้วโอ้ยห้อยกบหนังหลายครับแต่ว่าข้างในนี่เป็นน้ำอยู่ด้วยครับผมน้ำอจอยเจี๊ย
มีห้อยเพิ่นเนาะ
แล้วเฟื่องกันหลาย แต่ประกบสิอยู่ไซเนียซะเลย นั่นนั่น
โอ้ย ยัด
ออกจากหม้องใดโอ้ดีๆนี่
เท่
นี่
น
กบกำลังสิง่ายอี่ยู่บ่เนาะ อืม
ห้อยเพิ่นห้อยกบหลายอยู่เนาะ
ห้อยกบหลายอีหลี
คนนี้สองตัวไก่กันจ้ะพี่น้อง
หลายโชว์สิ
อืม
เตรียมที่ใดแล้ว สี่บ่
สี่
หาก็กบหน่อยตัวนั้นละ แต่ตัวน้อยตัวนั้นผมผมปล่อยออกกันด้วยครับผมตัวนี้น้อยนะ ปล่อยไปออกเลย
คุบกับว่าทัน เพื่อนบ่มีสระเนาะแถวนี้เนาะ
บ่มีสระมีแต่คลองพุ่นพี่น้องคลองหมองรถ
แต่เพิ่นอยู่ใกล้
หมองมอไซค์ผมจอดแต่พูนพุ่นตัวนั้นเป็นคลองน้ำ คลองชลประทาน
อืม มันหันอยู่ไกลๆกันเนาะ
ตัวนั้นบ่เห็นเลยครับไปแล้ว
แม่น
ครับนี่
อือหมานกับมันนี่ อุ้ย
นี่อีจับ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 
นี่พี่น้อง
จับเลยจับเลย
บ่ได้สร้างภาพเด้อค่ะพี่น้องของแท้ อุ้ยอยู่นำกันเลยนี่หมาน
แสดงว่านี้มีสาม บางนี้มีสามแต่ว่าได้สอง
โอ้ มาตอมกันอยู่นี่
มีสามแต่ว่าได้สอง
อุ้ยนี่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 
ไผ
นี่นี่นี่
โอ้ตัวน้อยแห้งแค่จึกเอาหน่อยก็เอา
นี่ โอ้ย
โอ้ยเสียงบางนี้มีสี่กัน
กบนี่ไม่แต่หลุนเดียวกันเนาะ
เออมีแต่หลุดเดียวกันเลย
กบปีนี้แล้ว
กบ กบคนละเมียพอเดียวกัน
ห้อยเพิ่นหนัง อุ้ยมาอยู่กองกัน
สามตัวสี่ตัวกับตัวที่เต็ดออกไปเนาะ
แสดงว่า เพราะว่าห้อยนางคนหลายแห้ง
นี่
ป้าพี่น้อง
สามตัว จำไว้ เอาใส่
มาอยู่โฮมกันคักเถอะ
อยู่ร่วมกัน
ว่าเห็นแต่ห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นหลาย
หูมองหากบแล้วพี่น้องบัดทีนี้ ใส่ไป ครับเบอร์
อู้หมาน <laughs> มาอยู่โฮมกันสามตัวแต่ตัวเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเป็นกบใหม่แหละเนาะ
เมียน นี่กระดูกอ่อนดีปนกำลังเสียบแล้วนี่แหละ
เพิ่นอยู่ เฟื่องเจ็บเจ็บ
กบนะ
งั้น เขาก็เกี่ยวเคลียร์เพิ่นรูปลง
กบหน่อย <laughs> นั่นดีนะ
อืม โอ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยช่วยช่วยช่วย
อ่าน เกือบบ่ได้
เกือบว่าได้ สวนกล่องขึ้นมาเลย
อือ
นี่ ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าสีง่ายเลยเด้เนาะ
ได้หลุดเดียวกันแมน
สีง่ายแล้วตัวนี้
กำลังสิเถือไง
ได้จักตัวแล้วบ่ลืมล่ะ
บ่ได้นับกัน
หาไปหามาลืมแล้ว
นี่แหละ กันมาถือบอลเพิ่น กันมาถืออาวเพิ่นค่ะพี่น้อง
ขึ้นมาถือเอาหาข้าวเดียว
จ้า
เอาเฟืองโปไว้เนี่ยเดือดร้อนหอน เฟืองโปไว้
มื้อนี้แค่แน่เพิ่นล่มอยู่เนาะ
ลมอากาศก็ ก็เล่นอยู่
เมื่อวานเกือบเป็นลมเมื่อวาน
กึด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 เร็วเร็วไป เร็ว เออ
อุ้ย
อู้ตัวงามด้วยนะ
เอ้ย ตัวบักไง
ตัวบักงามเลย
โอ้ย
โอ้เกิดที่ตัวลงมาไปแล้ว
จ้ะ โอ้ยตายตายตาย อุ้ยพี่น้องเว้ย แข่งแข่งกับกบ โอ้หมาหมาเท่ามือนี้ เกียร์ถึงเพิ่นเนาะ
มาได้สะเจย
โอ้ย
โอ้ลมพัดเย็นดี
เหนื่อยแห้ง้
โอ กบหมอเป็นบ่
คูนเพิ่นเมียบน้ำหนามหุ่น
เออมีน้ำน้ำ ติดเลยเว้ยตัวนี้
โอ้เมื่อย
ครับโอ้ยหมานคักมือนี้
มื้อนี้มันรัวๆ
ดึงดึงดึงหัวดึงดึงเชือกเนี่ยดึงเชือกเอ้ย
ออกกำลังใจกลางแจง
พี่น้องอีกแล้วไผ
เห็นโตเพิ่นหลายๆอยู่คือนี่
นี่แล้วตีเอาจับเลย
แม่น นี
นั่น่ กบเมียนนอนน้ำน้ำ
นี่เพิ่นนอนน้ำหนาม
กบเห็ดตม
เพิ่นบ่อยู่ทั้ง
ต้องเศร้าน้ำตมที่ขัน
แม่น ว้าว
เอา
กบ
ยังเอายัง
บ่แม่น กบตัวเจ้าของจับ
จับถือกบในมือสักของ
เราถือกบน้ำมือเจ้าของ พี่น้อง โอ้
ก็เล่าว่าสิยางไปกินน้ำ
เอามากินน้ำ
จักตัวแล้วพวกพี่น้องนับด้วยครับผม นั่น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 
นี่อย่าง
เต้นออกวงนึงกัน เฮ้ยข้างหลังพี่พี่พี่ เต้นมาหนีแล้วนี่
เต้นออกได้
กระบอกหูดเชือกเนาะกระบอกว่าให้หูดเชือก
หูบ้องก็บ่ทันได้ใส่กบอยู่ห่าง
ใส่แล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่หาเบิ้ง เออไหนบ่น่ะ เออเห็นว่าจับแล้วหูดเชือกเลย เบิ่งถึงเต้นออก
มันก็ไหวเนาะ
เออเขาก็ไว้อยู่แล้วล่ะ หูดเชือกหูดเชือกเออนะ หมอบ หมอบตมบ่
แม่
โอ้โห แก็บตุย
ลูกพี่เขียดอีโม
แก็บตุยเป็นไงครับว่าแก็บตุย
เก็บตุย
จักบอกถือว่าผิดเนาะเรื่องบักไงเลยหมอไปเรียนอยู่นี่ นี่นี่ เห็นว่านี่
ไหไห
ดี
เป็นไงแล้วอู้
อุ้ยเห็นว่านี่
ย อื้อมือตำบงบง ว้าว เฮ้ย ก็อยู่ทุ่งโขกพี่เนาะ
เงียนอยู่สักโค
เอาก็ก็คุมไปหาแต่น้ำน้ำโอ้ยเบิ่งห้อยเพิ่นนะ โอ้ย
กบบ่ทันไงเนาะ
นี่อยากผัวมาแต่โดนแต่ตัวจำนี่พี่น้อง กบใหญ่กบยักษ์เอา ว้าว
ใส่งามๆ <laughs> เอ๊ะมันเกินคาดพี่น้องมื้อนี้
นี่เกินขาด
เกินคาด เออ ปั๊บไปใส่งามๆตัวแรกเนาะตัวแรกก็งามนี่ตัวนี้ก็งามเหมือนกัน
ตัวใหญ่
โอ้ประเดิมผาแยงทุงแยงใหม่มานเลย ซื้อซื้อจะอาจว่ามื้ออื่นนี่ สิบห้าบาทนึงได้ละเนาะบ่แพงเด้ <laughs> ซื้อมื้อละล้านก็ได้เนาะ
จักตู่เลย
จากลืมบ่ได้นับแล้วลืมแล้ว
มีครูบ่มีครูบ่ เฮียคือคุณ
ตัวซ้ำไหนอยู่
กบหน่อย
กบน้อย
จ้า
โอ้ยนี่แหละหลุดปนเสียบ หลุดกระดูกวันตัวนี้ มันคักมาแหน่เด้อพี่น้องมันนี่ มันจนจนลืมมาได้จักตัวแล้วล่ะ
บ่ได้นับนับ
พี่เกี่ยวอยู่พี่
ไผ
เกี่ยวอยู่พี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 ่เกี่ยว
จนหลงจนลืมแล้วเนาะ บ่เพิ่นเด้อจ้ะเปิดมามาพอเพิ่น ลักสิเขาง่าย
กลางยังไง หน่อย
เดี๋ยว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  มันเป็นหลุนเดียวเลยเนาะ อือหมา หอยก็หลาย
ไม่เห็นห้อยกบไหล
เรียกว่ากบอยู่อ่าวนี่คักแห้ง มา หมานรัวๆ หอย นี่
โอ้พูนไปอยู่โคน
นี่นี่นี่โอ้ย อยู่ไกลๆกันเลย อุ้ยขันเพิ่นลงง่ายไหมคือสิม่วนเนาะ
เออ ถ้าไงดูเดี๋ยวตบปุ้ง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 เลยนี่สนั่นเลย
หมานเกินขาดหมานโผดหมานโผพี่น้อง อุ้ยเพิ่นอยู่เจ็บๆนี่สิเอง
ค่อยกินน้ำ
นี่มันเห็นอีกแล้วพี่น้อง บอกค่ะนี่โอ้ย
เสื่องอยู่ดีพอดี
ปั๊บ
นี่
หมานหมานหมานแห้ง
ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีไว้มื้อนี้ จักแต้มแล้วนับเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผมลืมแล้วดิ ได้หลายโพด
ได้นับ
บ่ได้นับแล้ว
เทียบเป็นเพิ่นยังบ่ติ่นเนาะ
เคลียร์กับบ่ติน
ทั้งโตก็ติ่นแท้พี่น้องเบิ่ง
ล่างนี้ล่างนี้
ปีนทองละงางขึ้นมา
บ่ยอมติด
เออบ่ติ่นเลย มันอยู่ในขี้ตุ่ม
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าตัวเก่าแวนเด้อพี่น้องตัวใหม่ไปเรื่อยเด้อครับ ถอยแล้วพี่น้อง
เฮ้ยเห็นบ่นี่
จูดกูจูด
จูดอยู่
ตะลุนเดียวกัน
กบรุ่นนี้หลายค่ะ
ตะกูไปรุ่นเนาะ
อืม
กบ
กบปีนี่แหละ
กำลังหัดใส่กางเกงยีนไม่รู้นี่ ได้วะ
กบหน่อย
ตะลุนเดียวกันเนาะ เมียเดียวกันบ่ กบเมียเดียวกัน
เอามือเปิดเลย
เปิดมือเปิดแล้วไง เพราะว่าผู้หนึ่งใส่มือบ่ได้พี่น้องเพราะว่าต้องต้องจับกล่องอยู่เลยนะ มีน้ำล้าง สิเปลืองดึงเชือกเอ้ย
โอ้ยจักตู่ละบุญ หลายตู่เลยเด้อจ้ะนี่แม่เป็นสิบเลยได้เนาะ
เว้ยภาษาอย่างสิ
หลายกว่าสิบ เปิดแบบนี้นะพี่น้อง เป็นขี้ตุ่มเนาะ หอยเป็น
กบหนังเลย
แมน เป็นหอยเลย มันโตเขาก็อ่านในขี้ตุ่มเนาะ หมอบในขี้ตุ่ม
ขันขันเอาน้ำต้มกัน
ขันเอา โอ้ย
อุ้ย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  ปั๊บ ได้บ่
ไข่
ไอ้
โอ้ย ได้ภาพงามๆเลยว่าหันเนี่ย
ล้าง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 
เห็นเนาะพี่น้อง โอ้ย ได้จักโตละนี่ฮะ
บ่ได้นับดอก สิบแก่ๆพุ่นเลยคือ สิบเกินเกินอยู่เลยละ
โอ้งานนี่
แก่ๆ
งานนี่เอาโคบิลีเนาะ
แม่น ลมกับพัดเย็นดีน้ำหน้ามื้อนี้
กบหมอกบนางเลย
อากาศมันหาย
นางคูกันนะ
นานเจอ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนี้ไงตัวนี้ไง ตัวนี้ไงตัวนี้ไง
ไปทางหน้าไปทางหน้า มือตั้งมองมอง นี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
ให้ลูกให้ลูก กันเลยพอเด้อ
เอาเลย
เอาเลยยัง
เอาเลย นี่
อุ้ยหมานแห้งพี่น้อง ปาดหมานคักหมานนี่หมานโผดหมานผู้ โอ้ รัวๆเลยค่ะ
รัวๆมันรัวๆ
โอ้ งานกับบ่แม่นงานหน่อยเด้อจ้างานนี้
มันใหญ่แล้วประมาณสามไร่เนี่ย
งานบักไง โอ้ย เบิ่งแม่ พี่น้อง บังแดดแน่ เห็นบ่คะนี่ เป็นหัวเพิ่น
โอ
เฮ้
ตัวงามอยู่นี่ล่ะ
ย
ยึดขึ้นลายยึดขึ้น
หมานรัวๆหมานเฮียง
โลกแก่ๆแล้วมั้งเนาะ
เป็นสองโลหรอบ่
มัน ปีนี้มันทั้งว่าปีฉันออกปีนี้
หมานคักหมานในมือนี้หมานอีหลีอีโหล พออีกแล้วพี่น้อง โอ้ยตัวงาม
อือ ตัวงามตัวนี้
ปาด พออีเมีย อุ้ย มันหมานเฮียง มังหันเอาบ่ได้ตัวหนึ่งค่ะ เป็นข้อยองข้อยองครูบ่ทัน
ก็จะดูดอยู่น้ำมันนี่แหละเสื่องน้ำมันนี่แหละ
เงียน มามาพออีกแล้วจ้ะ บุญเดียวกันบุญเดียวกัน
บุญหมอ
นี่ กันกบใหญ่นี่
โอ้ยตะกบใหญ่
เครื่องเครื่องถุงแล้วเนาะนี่เนาะ
ไปซื้อทุกใหม่
จากตู้ระบุ หลายตู้แล้วนี่ สิบกว่า
เป็นเศร้าแล้ว เป็นเศร้าโตแล้ว
นะ กูเกือบบ่ทัน มา มาอีกแล้วมาอีก
รัว
เออ
เดี๋ยวบอกกูได้ฟังเด้อ เอ้ย มันที่สองโลแล้ววะพี่น้องนี่ เนาะ
เก่าไปเรื่อยๆ
นั่นนั่นนั่น
โอ้โอ้โอ้ ไหน นี่
อืม
เฮ้ยหมานคักหมานเนี่ยพี่น้องเอ้ยมือนี่หมานรัวๆหมานรัวๆเลยจ้ะ
มาแบบดัวๆ
เบิ่งพื้นที่เพิ่น
เออพื้นที่ก็
เป็นตะกบอยู่ดีก็เอาโหเนาะ
เหมาะแล้วพี่น้องเมื่อวาน เฟื่องสีเมียบๆเนาๆแล้วก็ น้ำเอาเจาะไอ้แจ๊ะ สุดยอดแล้ว เดี๋ยวบอกผู้ใดฟังเด้อ
มาพี่น้องพออีกแล้ว เป็นกบรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลย
นี่
กำลังกำลังหัดเบา
ปั๊บ
อืม
นี่
ป้าเฮาพ่อทอนสมอแล้ววะ
เทียเบิดแล้วเนาะ
เออเคลียร์เบิดแล้ว ไว้เพิ่นเขาไงพูนเดือนเมษาจะค่อยมาหาเทื่อนึง เบิ่งเสากิมเพิ่นให้เขาจับปลาก่อนพี่น้อง
ขันเอาเนาะ ขี้ต้มเพิ่นน้ำเพิ่นบ่ทันบกดีช่วงนี้กบเพิ่นบ่ทันง่ายดีเด้อค่ะเพราะว่าน้ำเพิ่นหลาย
เนี่ย บ่ทันไง
หาหมูเพิ่นก่อนจักโต หาเห็น หาพอ หาพี่น้อง เห็นแต่หัวเพิ่นโผล่เลย
โอ้
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่แท้แน่นอนเลยพี่น้องเบิ่ง
ทรงใหญ่
มึง
ทรงใหญ่ทรงใหญ่ทรงใหญ่
อาทิตย์จะได้
ทรงใหญ่เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเด้
ขอถ่ายรูปให้เด้อกบ
อ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย
จับเอ้ย
นี่
ของแท้ถ้าได้ตะรุ่นนี้เนาะ
เออ
คือสิคัก
นี่หาตัวเพิ่นมาโดนแล้วรุ่นนี้ค่ะพี่น้อง
ได้ตะรุ่นนี้สุดยอด
ส่วนมากพี่จะต้นหน่อยๆเนาะ
แม่น
มันจะรุ่นต้นนี้สงสัยกบปีกาย
มันจะลูกตลาดเพิ่นหมด
โอ้ โอ้ เอ้ย คัดคัดคัด อยู่บนเฟืองหนาๆเนาะ เออ
ครับ
อืม
โอ้ลมเย็นดีคักมื้อนี้ บรรยากาศดีดนตรีเพราะ อาหารเยอะ
พี่น้องว่าผม สองโตเลยแหม
สอง อู้ยสองตัวี่
น
ปั๊บจับเลยจับเลยคือสิติด
อืม นี่ห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
ปั๊บปื้อ
อุ้ ย
จังจัง
รัวรัว
เป็นไงพี่น้อง
คักบ่มื้อนี้
ไหน โชว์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 
มื้อนี้คักเนาะมื้อนี้ ตัวหน่อยก็ตัวใหญ่เนาะอยู่นำกัน
นะใส่ถุง
โอ้
พี่น้อง หมอละสอง ซับสี่ตัวแล้วอยู่นี่
อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยนั่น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 
อยู่นี่อยู่นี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 ่
แม่นบ่
แม่นเพื่อนไหนโคตรเห็นอยู่
โอ้คือเร็วแหกเกต โอ้ยเร็วคักเร็วแน่
นี่นี่นี่ เห็นวะ นี่นี่แหละเขาลงนี่แหละเห็นดูดอยู่
มันดุดไปทางใด
โอ้ยอันดี
เร็วคัก
ดึงเชือกดึงเชือกเออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่คือกำลังเสือไง
ตัวนี้สิไงเลยเนาะ
งามเนาะ นี่ ตัวงามๆเลยจ้ะ
มาแบบรัวๆถ้าได้ตะลุ่นตัวนั้นคล่องเนาะเออก็สิคัก
คุณใหญ่บ่ค่อยพอเพิ่น
ตัวใหญ่ที่ได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับที่ได้ได้อยู่มื้อนี้ ประมาณ สี่ห้า ตัวนี่
เอานั้นไม่เป็นหลุน
ตัวนั้นมีแต่รุ่นน้อย อันนี้ก็ถือว่าหมานเกินคาดพี่น้อง
เฮ้ยหมานเหี้ย
เดี๋ยวเราสิไปล้างอยู่คลองพุ่นเนาะ
หมานไปสิว่าจะได้เนาะ
ตอนนี้ประมาณกับบ่มีคนมาเลย สาวเจยลมแชมป์ได้บ่เนาะสาวเจยเนาะ สาวเจยได้บ่คลิปดีบ่เนาะ ลมแชมป์ไม่ได้เด้อสาวเจย ไปไปหาล่างปะ
เฮ้ยเปิดกำลังมวน
เปิดมวนครับเฮ็ดจังได๋
เบิดมันเปิดแล้วพี่น้อง
เปิดบนเปิดเหรอ
เปิดจนเบิด
นั่นก็เป็นน้ำ ไปไปหาล่าง
คนนอนตม
หาล่างเปียกมันยอดหายก็เขาจับปลาขอน สุดยอดมื้อนี้ สุดยอดความหมาน ตั้งแต่หามามันหากบไงเป็นมามันมีมือนี้ว่าได้หลายเนาะ
มีหลายแห่
มื้อนี้หลายแห้งอีหลี แต่มื้อนี้มันบ่แม่นกบไงพี่น้องเป็นกบหมอบตม
โอ้ยแต่เอาไว้เพิ่นง่าย
อู้ถ้าไว้ไงคือสิหามวนครับ บ่ทนคอปึงๆดอกเนาะ ไปเดี๋ยวไปล้างกบไปเจอกันอยู่พุ่นละคลองพุ่นละ ล้างเลิกบ่ เอากระคุทูๆนะ เออ เกือบสองโล เนาะ
พัดแห้งจริง มึงเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปสั่งกิโลอยู่บ้านบ่
เออสั่งกิโลบ่ได้จักโลเนาะ
เนาะ แต่พอสองโลบ่
ไปล้างแข้งล้างขา เชิงบานพี่น้อง ชมผลงาน โอ้เกือบสองโล
เกือบสองกิโล
เกือบสองโล ถ้ามีหมองไห้นี่เด็กสองโลเนาะ อาดโลเก้าขีด
หนึ่งกิโลเก้าขีด เกือบสองกิโลค่ะ
เอาค้างไว้ได้ป่ะทีนี้
โมเมนหากบมากำลังเคยได้หลายปานนี้
ขัง กำลังมีนะ กำลังมีละที่หลายโต
ในรอบสามปีมา เบิ่ง
กบครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
กบหน่อย ตัวใหญ่นี่สี่ห้าตัวนะตัวใหญ่นั่นก็เป็นตัวน้อย เดี๋ยวเอาใส่โอ่งไว้เอาขังใส่โอ่งไว้
ไป
จ้ะเดี๋ยวมื้อทำไปลุยกันใหม่พี่น้องมื้อนี้มันเกิดขาดเนาะ
จ้า
โลเก้าขีด
หนึ่งกิโลเก้าขีด มันคักมันแน่มือนี้พี่น้องมันโพดมันพู <laughs> ไป
เจอกันมื้ออื่นพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ